การค้นหาตัวเองนี่คือถ้าเรามีเวลา แล้วพี่คิดว่าไงคะแบบเรามีเวลานะแต่เราไม่มีเงินเราต้องทำยังไงการค้นหาตัวเองพี่คิดว่าไง มันก็ติดที่เรื่องเงินอยู่ดีอะแล้วสังคมยังอยู่แค่นี้อะค่ะโอกาสมันไม่ได้เข้ามาหาง่ายๆใช่ไหมคะชนบทแค่นี้มันเหมือนกับเราอยู่ในความจนใช่ไหมคะแล้วเราอยากจะหลุดออกจากตรงนี้แล้วเลยอยากมีเงินอยากรวยอะรู้สึกว่าคนรวยก็รวยเอาคนจนไม่ก็จนอยู่ในประเทศเนี้ย
ในบ้านก็ทั้งช่วยพ่อทำไร่ล้างจานทำอาหารดูแลบ้านดูแลน้องครับน้องก็มีคนนึงก็ไปบวชครับเพราะไม่มีเงินส่งด้วยพ่อให้ไปเพื่อเรียนครับเพื่อจะได้เรียนต่อครับเผื่อไม่ได้เรียนต่อเกือบ2 ปีแล้วครับน่าจะกลับมาไม่ปีหน้าก็อีกปีหนึ่งมันจะมาเรียนต่อกับผมครับ
พ่อนี่ทำรายได้อะไรรายได้มาจากไหนมา
รับจ้างทั่วไปแล้วก็ทำไร่
อยู่บ้านกับน้องสองคนก็คือต้องดูแลน้องทุกอย่าง ถ้าเวลาเสาร์อาทิตย์ก็จะซักผ้าหุงข้าวทำกับข้าวให้น้องกิน ถ้ามีการบ้านก็สอนการบ้านแต่ว่าถ้าจันทร์ถึงศุกร์หนูก็จะปลุกน้องซื้อกับข้าวมากิน บางครั้งก็มากินที่โรงเรียน พ่อไม่ค่อยมีเวลา พ่อจะไปทำงาน แม่นี่ไม่ได้เจอนานเลยเพราะว่าแม่ไปทำงานแม่ไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ แม่ไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วค่ะทำงานในโรงงานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้คนม้งส่วนใหญ่ถ้าแบบเป็นช่วงโควิดแบบนี้ด้วยค่ะเขาจะไปทำงานกันที่ต่างประเทศเลยไม่ค่อยอยู่บ้าน ส่วนใหญ่เขาจะไปออสเตรเลียกับเกาหลีทำโรงงานเป็นแบบปลูกผักพรวนดิน บางครั้งถ้าไปโรงงานที่แบบมันได้ทำงานหนักๆเงินก็เยอะค่ะ เพราะว่าค่าแรงงานเขามันสูง ถ้าอยู่ที่นี่นี่มันก็ได้น้อย ไม่ค่อยพอส่งให้ครอบครัว ไปประมาณ2 ปีกว่าแล้วค่ะ
2 ปีไม่ได้กลับเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคุยกันยังไงอ่ะ
วิดีโอคอลคุยกันค่ะ
ทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
มีแผนกลับไปแม่
ไม่ค่อยมีแผนกลับ เพราะว่าแบบทางบ้านไม่ค่อยมีเงินก็จะแบบทำไปเรื่อย
อ้าวอย่างนี้ไม่คิดถึงตาย
ๆ คิดถึงค่ะ
อ่ะ
ก็แบบโทรคุยผ่านโทรศัพท์กันทุกวัน
อืม
บางครั้งก็แบบคิดถึงก็แบบร้องไห้
กลับไปหาแม่ไหม คิดว่าอยากกลับไปไหม
<laughs> อย่า
เคยบอกแม่ไหมแม่หนูไปหาแม่ได้ไหม
อย่าค่ะ อยากกลับไปกอดแม่ อยากให้แม่กลับบ้าน
คิดถึงแม่แล้วมันไปไม่ได้เนาะก็ต้องเราก็ต้องทำใจว่าสิ่งที่ป้าทำได้ตอนนี้ป้าคิดว่าป้าจะทำอะไรให้แม่ได้
ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำให้แม่ภูมิใจ
ผมอยากให้สอนเรื่องการตลาดออนไลน์ครับเหรียญดิจิตอลผมก็สนใจมาพักหนึ่งครับกับคริปโตผมก็ไม่ได้ทดลองครับผมทดลองแต่ Forex ครับยากแล้วก็เดากราฟไม่ค่อยถูกถ้ามีครูสอนน่าดีครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครจะสอนครับต้องศึกษาด้วยตนเองครับเรียนจาก YouTube แล้วก็อ่านจากเพจ Facebook ครับผมคิดว่าผมจะเล่น Forex ให้ได้เงินแต่คิดไปคิดมามันยากเกินขาดทุนให้ความรู้ครับถ้ามีคนมาสอนก็น่าจะเดาทางถูกครับคือเราต้องไปศึกษาเองใน YouTube คือไม่เจาะจงอะไรเลย
คิดยังไงกับคนที่แบบมาเทรด Forex แล้วก็อายุเท่าเราหรือเด็กกว่าเราอีกแล้วรวยแซงเราไปแล้ว
คือเขาต้องพยายามมากครับต้องหาความรู้ก็อ่านหนังสือให้เยอะมากเป็น10กว่าเล่มครับผมหามาสักเล่มยังไม่ได้เลยหนังสือมันหายากแล้วมันแพงครับเล่มที่แบบเจาะจงนี่คือแพงมากครับน่าจะหลายพันเงินในกระเป๋าเรานี่มีผลมากครับไม่มีเงินคือมีส่วนแน่นอนครับม.6 ผมน่าจะตั้งใจเรียนภาษาไปเรื่อยบวกกับสายวิทย์คณิตภาษาก็เรียนใน YouTube เอาครับถ้าไม่ต่อมหาลัยก็ไม่ต่อมาปวสก็จะออกเลยครับออกไป เรียนภาษาแล้วก็ออกไปต่างประเทศดีกว่าครับหาเงินจากพ่อให้พ่อส่งเอาครับถ้าไปได้คือส่งเงินกลับมาช่วยพ่อช่วยแม่อยากเรียนมหาลัยมากครับถ้ามีเงิน ไปต่างประเทศมันน่าใช้ชีวิตง่ายกว่านี้การหาเงินเนี่ยคือเราไปต่างประเทศแล้วก็เราประหยัดสุดๆแล้วก็ส่งมาให้ทางบ้านเนี่ยน่าจะดีครับ
แสดงว่าอยู่ตรงนี้อยู่ที่นี่มันยากครับ
มันยากครับยากการเงินครับครอบครัวเป็นครอบครัวที่จนมากอยากมีเหมือนคนอื่นเขาบ้างครับ
ผมว่าการเปิดโลกสำคัญมาก เด็กที่พาไปกรุงเทพครั้งก่อนนะครับบางคนก็ยังไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลย แล้วก็ที่โรงเรียนเก่าตอนนั้นนะครับ ประกวดคิดไปได้รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ก็ได้ไปสิงคโปร์กับทาง n e c t e c h ก็เด็กก็ยังพูดกับทาง n e c t e c h เลยว่าไม่รู้ตื่นมากี่ชาติจะได้มาเที่ยวที่สิงคโปร์หรือเปล่า ซึ่งมันเป็นความประทับใจของทางทีมงานทาง n e c t e c h ก็เล่าตลอดเลยว่าถ้าเจอผมก็จะเล่าถึงเด็กคนนี้ตลอดเลยว่าเราให้โอกาสเขานะครับซึ่งเขาอาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วที่จะได้ไปต่างประเทศถ้าเขาอยู่ที่นี่ เด็กที่ทำโครงงานที่ประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปเรียนต่อกันหมดเลย แล้วก็จะเขาเรียกว่ารู้จักการคิดที่เป็นระบบการคิดวิเคราะห์ที่จะไปต่อยอดเขาในอนาคตนะครับผมบางคนไม่มีโทรศัพท์เลยนะครับ ตอนที่โควิดระบาดรอบแรกๆ ก็เข้าไปสำรวจเด็กเด็กบางคนมันยังไม่มีทีวีเลยครับบ้านต้องขอรับบริจาคทีวีมือสองแล้วก็รับบริจาคจานดาวเทียมไปติดให้กับเด็กๆ เพื่อจะให้เด็กๆเรียนออนไลน์ครับว่าฐานะบางคนก็ที่รู้กันอยู่เพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนชายขอบหน่อยนะครับ
เด็กมีปัญหาคืออยู่กับตากับยาย แล้วก็พ่อแม่แยกทางกันไปอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งอายุเขาน้อยนะคะ แล้วก็มีลูกอย่างเงี้ยค่ะโดยไม่พร้อมหลายคนเลยค่ะ
สมมติว่าเราสอนบางเรื่องไปอย่างเงี้ยค่ะสมองเขาอาจจะรับได้แค่ประมาณนี้เขาอาจจะมีความเครียดจากทางบ้านหรือว่ามีปัญหาหรือว่ากังวลเพราะว่าบริบทแล้วคือส่วนใหญ่โรงเรียนทางด้านข้างนอกของเราก็คือมาจากหลายพื้นที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาครอบครัวค่ะเช่นพ่อแม่ทางกันก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับปู่ย่าตายายหรือเนี้ยบางทีให้การบ้านไปอาจจะยังไม่ได้ทำเพราะว่าต้องดูแลน้องเพราะว่ามาจากครอบครัวไม่ได้เป็นครอบครัวที่แบบมีลูกคนเดียวที่พ่อแม่จะคอย support ให้แต่นี่คือเขายังมีน้องอีกเป็น4เป็น5ในชั่วโมงเรียนเขาอาจจะไม่ได้มุ่งมาที่คุณครูสอนอย่างเดียวหัวสมองเขาอาจจะคิดถึงเรื่องที่บ้านคือปัญหาครอบครัวของเขาอย่างนี้ด้วยค่ะคือเรามองแววตาเด็กเราจะรู้เลยว่าเด็กคนนี้คือเปิดรับหรือไม่แล้วก็รู้จากส่วนหนึ่งก็คือเขาไม่ค่อยร่วมกิจกรรมในชั้นเรียนมากอย่างเงี้ยค่ะ
ม.ต้นที่นี่ก็คือยังมีบางส่วนที่ก็ยังไม่ได้มีมือถือใช้
ใช่ค่ะบางทีครอบครัวหนึ่งนะคะมีแค่เครื่องเดียวค่ะเครื่องเดียวนี้คือไม่ใช่เป็นของเด็กคือของทั้งครอบครัวอย่างเราเป็นครูที่ปรึกษาเราโทรไปอย่างเงี้ยหรือว่าให้เด็กส่งภาพงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบอกว่าครูครับโทรศัพท์ไม่ได้อยู่ที่ผมครับพ่อเอาไปกรีดยางด้วยพ่อเอาไปที่สวนด้วยอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ฐานะก็คือ ถ้าแบ่งเป็นเลเวลอย่างนี้นะคะก็จะตรงกลางเนี่ยค่ะอยู่ระดับล่างยังไม่ถึงกลางเยอะตรงกลางเยอะก็คือฐานะปานกลางนี้จะมีประมาณ 10%
หนูคิดว่าหนูเป็นคนที่โชคดีเพราะว่าไม่มีปัญหาทางด้านครอบครัวเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมทุกด้านเลยหนูไปประกวดเดินแบบนี้ค่ะต้องไปเช่าชุดหรือว่าต้องไปแต่งหน้าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะครอบครัวต้องคอย support ตรงนี้เพราะว่าอย่างหนูอายุ15จะให้ไปทำงานก็ยังไม่ได้อะไรเงี้ยหนูคิดว่าหนูโชคดีตรงนี้คุณพ่อตอนนี้เป็นวิทยากรพิเศษเกี่ยวกับสหกิจศึกษาส่วนคุณแม่เป็นผู้จัดการธนาคารกรุงเทพอยู่ที่สาขามอเกษตรอย่างคุณพ่อค่ะเขาเป็นวิทยากรเขาเด่นเรื่องการพูดอยู่แล้วเวลาหนูจะมีงานอะไรหนูก็ให้พ่อร่างสคริปต์ให้แล้วก็ให้พ่อซ้อมให้อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าหนูเป็นคน friendly ตลกเพราะว่าได้มาจากพ่อส่วนคุณแม่ก็คือได้ความเป็นกุลสตรีไทย <laughs> คือคุณแม่เป็นคนที่สอนทุกอย่างตั้งแต่แบบล้างจานถูบ้านความมีวินัยคือทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตรงต่อเวลาสำคัญมากคือพ่อหนูเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากคือถ้า late ก็คือแบบไม่ได้แล้ว
ผมว่าการเหลื่อมล้ำก็มีอยู่ทุกที่เนาะถ้าจะให้ลดจริงๆนะครับมันต้องร่วมมือกันทุกๆฝ่ายทางรัฐบาลด้วยนะครับทางสปท.ทางโรงเรียนนะครับแล้วก็ทางผู้ปกครองด้วยบางคนคุณครูสอนไปนะครับแต่ผู้ปกครองที่บ้านมีปัญหาทางครอบครัวอีกนะครับเด็กก็ไม่เอาแล้วครับเด็กก็จะไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นความร่วมมือของทุกๆฝ่ายที่อยากให้ทุกๆฝ่ายเห็นความสำคัญของเด็ก
คุณภาพการศึกษาโดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยเนี่ยมีความเชื่อมโยงแล้วก็สัมพันธ์กับคุณภาพของเศรษฐกิจและก็สังคมเป็นอย่างยิ่ง ถ้าสภาพเศรษฐกิจหรือสังคมหรือบริบทโดยรวมของโรงเรียนที่อยู่ในสภาพเศรษฐกิจสังคมที่มีคุณภาพเนี่ยการศึกษาของโรงเรียนนั้นก็จะมีคุณภาพตามไปด้วย บริบทของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าค่อนข้างชนบทนะครับห่างจากตัวจังหวัดเนี่ยประมาณเกือบ50 กิโลเมตร ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ มีอาชีพรับจ้างแล้วก็เกษตรกรรมเพราะนั้นนักเรียนส่วนใหญ่ก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างขาดแคลนหรือว่ายากจนนะครับเพราะนั้นโดยรวมแล้วก็ถือว่าคุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยค่อนข้างปานกลางหรือค่อนข้างไปทางต่ำก็จะมีผลพอสมควรกับเรื่องของคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนนะครับเพราะนั้น ก็จะเป็นหน้าที่ของโรงเรียนนะครับที่จะพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนภายใต้บริบทที่มีอยู่อย่างจำกัดก็คงจะต้องช่วยกันหลายๆฝ่ายโรงเรียนเองก็พยายามทำให้การศึกษาเนี่ยกลับไปพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ย้อนกลับมาพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนให้ดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้คือมุมมองของผม โรงเรียนเนี่ยถือว่าเป็นองค์กรหรือเป็นหน่วยงานที่จะทำให้การเหลื่อมล้ำเนี่ยมันลดน้อยลงหรือว่าหมดหายไปนั่นหมายความว่านักเรียนทุกคนไม่ว่าท่านจะมาจากครอบครัวรวยครอบครัวจนหรือว่าครอบครัวปานกลางเมื่อคุณเข้าสู่ระบบโรงเรียนหรืออยู่ในโรงเรียนแล้วเนี่ยคุณต้องมีความเท่าเทียมกันทั้งหมดลำพังตัวโรงเรียนเองหรือรัฐเองเนี่ยผมมองว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นฐานนะครับแต่ไม่เพียงพอต่อการสร้างความเท่าเทียมนะครับในมุมมองผมเพราะนั้นภาคีเครือข่ายหรือว่า องค์กรภายนอกที่จะเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยลดหายลงไปได้หรือว่าน้อยลงได้ภาคีเครือข่ายที่ว่านี้มีได้หลายส่วนนะครับทั้งภาคเอกชนภาครัฐด้วยกันหรือว่ามูลนิธิภาคประชาชนต่างๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นสำคัญตอนนี้เรามีกองทุนอยู่กองทุนหนึ่งนะครับที่เข้ามาดูแลความเหลื่อมล้ำของนักเรียนไทยเนี่ยมาหลายปีแล้วก็คือกองทุนความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกองทุนกสศนะครับซึ่งปัจจุบันนี้กองทุนนี้ก็ได้มีการมอบทุนแล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆเพื่อลดความเหลื่อมล้ำให้กับโรงเรียนไทยทุกๆโรงเรียนผมมองว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขามีจิตใจหรือมีกำลังใจที่จะไปต่อในระบบการศึกษาได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าภาคีเครือข่ายหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีที่จะสนับสนุนการศึกษาถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยลดลงนะครับ โรงเรียนก็พยายามทำบริบทของโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียนให้มากที่สุดอยู่ที่บ้านเขาอาจจะขาดแคลนหรือขาดโอกาสแต่มาโรงเรียนแล้วเนี่ยเขาจะต้องได้รับโอกาสอย่างทั่วถึง
บ้านหนูอยู่ที่บ้านทันทองอะค่ะ ถ้าในเชียงรายนี้มีชนเผ่าม้งก็เยอะนะคะ มีหลายที่ค่ะ มันกระจายหลายที่มาก มันก็เหมือนคนเมืองทั่วไป เพราะว่าชาติพันธุ์เนี่ยทุกคนมักจะคิดภาพว่าอยู่บนดอยแบบทุรกันดารอย่างนี้ แต่ว่าหมู่บ้านหนูไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ถนนก็เป็นคอนกรีต รถก็มีนะคะ ตอนมาแรกๆก็คือช่วงม.1 เราก็จะฝึกพูด แต่ว่าเราอยู่โรงเรียนเก่าอย่างเงี้ย เราก็พูดภาษาไทยตลอด แต่เราก็ต้องฝึกพูดภาษาไทยให้ชัดขึ้นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดไม่ชัดอย่างเงี้ยก็จะอาจโดนเพื่อนล้อได้ บางคนอ่ะไม่ชอบเราเลยแบ่งชนชั้นกับเราอย่างนี้เหมือนกับเด็กเขาถูกปลูกฝังมาค่ะคำบูลลี่ของเขาเหมือนเขาชอบพูดกับเราเขาไม่ใช่พูดว่ามง
เขาจะบอกว่าแมวอีพวกแมวอย่างนี้ค่ะโดนหมดเลยค่ะแต่แล้วแต่ว่าบางคนจะโดนแบบมากขนาดไหนแค่นั้นเอง
เคยเจอเหมือนล่าสุดไม่รู้ว่ารุ่นน้องหรือว่ารุ่นพี่เขามีเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้แล้วก็ไปเขียนด่าชนเผ่าของพวกหนูเขาเขียนว่าบ่าแมวอะไรเงี้ยบ่าแมวแบบอายุน้อยร้อยแมวอะไรเงี้ยค่ะอายุน้อยแต่แบบกวนตีนนะอะไรอย่างงี้ซ่าจังอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อแบบเด็กอยู่
เราเห็นเราก็รู้สึกว่ามันโดนที่เราด้วยเพราะว่าเราก็เป็นชนเผ่าเหมือนกันเหมือนแบบเขาแบบไม่ค่อยให้เกียรติเราอะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีครูด้วยที่ไม่ชอบ
ตอนแรกๆเข้ามาก็รู้สึกเหมือนครูเขาไม่ค่อยชอบเขาไม่ได้พูดแต่ว่าการแสดงมันทำให้เรารู้ส่วนใหญ่แบบเวลาพูดจะพูดแบบโยงมาหาแบบเรามากกว่าก็คือหมู่บ้านของหนูชื่อว่าหมู่บ้านทานทองเวลาครูเขาพูดเขาก็จะแบบโยงว่าแบบหมู่บ้านทานทองนี่แบบเด็กชอบเบิ้ลรถทั้งๆที่บางคนอ่ะเขาไม่ได้เบิ้ลรถแต่ว่าครูเขาก็พูดเหมารวมซึ่งหมู่บ้านอื่นเขาก็แบบทำเหมือนกันแต่ก็คือโยงมาที่หมู่บ้านหนูตลอด
ส่วนใหญ่ถ้าทำผิดเนี่ยครูจะไม่ค่อยด่าคนเมืองแต่ครูจะลงที่คนม้งอย่างเดียวเช่นแบบเพื่อนผู้ชายในห้องเป็นคนม้งใช่ไหมคะเวลาครูสั่งงานอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนเขาไม่อยู่ครูสั่งงานแล้วเขาก็ไม่รู้แล้วเขาก็ถามว่าอันนี้ครูสั่งแล้วเหรอครับอย่างนี้แล้วครูก็บอกว่าครูสั่งไปแล้วแล้วครูก็แบบขึ้นเสียงแล้วก็ด่าเลยอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องถ้าเด็กมาถามย้อนอีกทีเราก็ควรที่จะอธิบายดีๆไม่ใช่มาพูดใส่อารมณ์ให้เด็กอย่างนี้แต่มันอยู่ที่การเวลาเราปรับตัวไปเรื่อยๆปรับตัวกับเขาไปเราก็ทำชีวิตปกติของเราแหละค่ะด้วยความที่เราเป็นคนเด็กม้งอ่ะมันจะเป็นคนที่แบบใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะอะไรที่ไม่ได้ก็จะพยายามจนได้และทีนี้มีปีหนึ่งที่รุ่นหนูแหละค่ะที่สอบเกรด 4ได้แบบหลายคนมากทั้งคนม้งคนเมืองเขาก็เลยเริ่มมาคุยกันเริ่มมาถามกันอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มเข้าหาเราเราก็เริ่มเข้าหาเขาค่ะครอบครัวหนูเขาจะไม่แบ่งนะคะว่าเราไม่ชอบชาติพันธุ์นี้นะเราไม่ต้องไปคุยกับนี้เขาจะไม่แบ่งเขาจะว่าคนที่ดีและเก่งอ่ะจะเข้ากับทุกคนได้ง่ายอย่างนี้แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องไปเอาใจใครหรือว่าต้องไปแบบสนใจใครเราอ่ะเป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเราทำดีแค่เราไปเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นคนดีอย่างเงี้ยพ่อกับแม่ก็ดีใจแล้วอย่างนี้
การบูลลี่มีอยู่ไหมครับทุกวันนี้
ไม่ค่อยมีแล้วค่ะตั้งแต่เรื่องนั้นมาครูเขาก็แบบเรียกนักเรียนผู้ชายเพราะว่าเหมือนครูเขาจะรู้ว่าเป็นผู้ชายเขาก็เลยเรียกมาตักเตือนว่าแบบไม่ต้องทำแบบนี้นะเพราะว่ามันไม่ดี
ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะเพราะเราก็อยู่โรงเรียนนี้มานานแล้วซึ่งเราอ่ะก็หาจุดยืนให้ตัวเองเราพยายามทำกิจกรรมให้ตัวเองดูไม่ด้อยกว่าคนเมืองอย่างเงี้ยค่ะเล่นดนตรีไทยวงโยช่างฟ้อนมีกิจกรรมโรงเรียนอะไรเราก็ทำอย่างเงี้ยก็คือเราหาจุดยืนทำให้ทุกคนอ่ะยอมรับในตัวเราให้ได้บางคนก็แบบโดนบูลลี่อย่างนี้ต่างๆแล้วโดนครูว่าต่างๆแล้วแบบไม่อยากมาเรียนละเจอสภาพสังคมอย่างนี้ถ้าคนนี้ก็คือตัดสินใจผิดแล้วอย่างนี้ ภูมิใจค่ะหนูว่าทุกอย่างที่ได้มาก็มาจากตัวเองที่เราแบบตะเกียกตะกายขึ้นมาเองแล้วก็ครูสนับสนุนด้วยค่ะหนูว่าทุกวันนี้หนูก็ภูมิใจในตัวเองมากแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเราได้ทำกิจกรรมแล้วเรามีความสามารถหลายด้านเราเรียนสายวิทย์จบเราก็มีสายดนตรีเนี่ยติดตัวไปถ้าต่อมหาลัยอ่ะเราสามารถแบบเลือกทางไหนก็ได้เพราะเราถนัดทุกทางเลยทุกแนวที่เป็นเราที่เราชอบค่ะตอนนี้แบบสถานการณ์การบูลลี่สูงมากก็คือทุกคนเป็นคนเหมือนกันถ้าคุณไปแบบบูลลี่เขาอย่างเงี้ยเผื่ออาจจะเขาเป็นคนแบบโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบคิดสั้นได้คนที่จะบูลลี่ก็ควรหยุดบูลลี่ได้แล้วเพราะทุกคนอ่ะจะชาติพันธุ์ไหนอ่ะก็เป็นแบบคนเหมือนกันมีหัวใจมีเลือดเนื้อเชื้อไขเหมือนกันค่ะ
ที่เราเป็นชาติพันธุ์โดนคนดูถูกอะไรอย่างเงี้ยเรามีความน้อยเนื้อต่ำใจไหม
ก็มีบ้างบางครั้งก็แบบเป็นชนเผ่าแล้วแบบมันทำไมมันก็แบบเป็นคนเหมือนกันนะมีหัวใจเหมือนกันทำไมต้องแบบดูถูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่ทำให้ปลาเดินออกมาได้หรือว่าทำให้ปลาคลายเครียดกับคำดูถูกของคนเนี่ยปลาใช้วิธีอะไรลูก
บางครั้งก็แบบแม่ให้กำลังใจแม่ก็จะพูดว่าแบบเรียนไม่เก่งไม่เป็นไรเกรดไม่ดีไม่เป็นไรแบบขอให้เป็นคนดีแม่แบบก็ภูมิใจแล้วแม่ก็จะแบบคอยมองดูอยู่ห่างๆอยากให้แบบ สังคมแบบภายนอกยอมรับเราที่เราเป็นชนเผ่าบ้าง เราจะได้ไม่รู้สึกว่าแบบเราแบบด้อยกว่าเขา รู้สึกภูมิใจค่ะเพราะว่าแบบ เราเป็นชนเผ่าเราก็แบบสามารถพูดได้หลายภาษาทั้งๆที่แบบบางทีเขาก็พูดภาษาของเราไม่ได้แต่เราก็สามารถพูดภาษาของเขาได้หรือว่าเราก็จะไปฝึกภาษาอื่นมาก็ได้
สมมติถ้าแม่ดูอยู่เพื่อกับแม่สุดท้าย
อยากบอกว่าคิดถึงแม่อยากให้แม่กลับบ้าน อยากกอดแม่ หนูก็จะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี จะทำความฝันจะแบบ สู้ทุกอย่างเพื่อแม่แล้วก็น้องๆแล้วก็ครอบครัวของเรา ค่ะ
ม.1 ม.2เงี้ยคือเพื่อนก็จะแบบบูลลี่เล็กน้อยว่าแบบเอ้ยไอวิวอ้วนอะไรแบบเนี้ย
โดยเฉพาะตัวผมเองที่เคยประสบปัญหานี้ค่อนข้างเยอะครับเกี่ยวกับลักษณะอย่างเช่น
หน้าตา
ใช่ครับแล้วก็ความมั่นใจของตัวเองด้วยแล้วก็การจี้จุดยกตัวอย่างเช่นเปิดเทอมมาอ้วนขึ้นหรือเปล่ากินเยอะไปไหมผอมลงหรือเปล่ากินข้าวหรือเปล่า
จริงๆ คือหนูอะค่ะเคยเป็นคนที่บูลลี่เพื่อนมาก่อนค่ะ ตอนนั้นอะค่ะเป็นช่วงวัยประถมแล้วเราก็ยังไม่ได้มีความคิดมีเหตุผลมากขนาดนั้น หนูเคยได้ยินรุ่นพี่บอกว่าคนที่มีตาสีน้ำตาลคือคนไม่ดีนะ ตอนนั้นด้วยความที่เรายังอยู่ในวัยที่มันยังแยกแยะไม่ได้ค่ะ หนูก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยอย่าไปเล่นกับมันนะ <laughs> ใช่ค่ะ จากนั้นเพื่อนทุกคนก็ไม่เล่นกับเพื่อนคนนี้เพราะหนูเป็นหัวโจกค่ะ <laughs> พอเป็นอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ถูกเพื่อนบูลลี่บ้างค่ะ ประมาณปี2ปีมั้งคะที่ เพื่อนๆไม่คบเกือบทั้งห้องเลยป.4 ป.5 ค่ะของหนูล่ะคะโดยบอกว่าเป็นเสนียดค่ะเพราะว่าเรานิสัยไม่ดีใส่เขาก่อน
หนูก็แบบรู้สึกไม่ค่อยอยากมาโรงเรียนบางคนอาจจะเป็นอย่างนั้น
ก็มีแรงกดดันในการมาโรงเรียนมากเลยครับเพราะว่าเราตื่นมาเราแบบว่าเรามาโรงเรียนทำไมมาแล้วถูกบูลลี่เราจะมาทำไมเราทำอะไรเราก็ผิดโดดเดี่ยวครับความกดดันครับแล้วก็เครียดสะสม
ช่วงนั้นหนูก็แบบทำใจที่จะยอมรับมันแล้วก็พัฒนาตัวเองจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะก็คือลดลงมา10 โลจาก59ตอนนี้เหลือ50ลดน้ำหนักจนได้ประกวดทุกอย่างประกวดเดินแบบประกวดนางงามแล้วก็ได้รางวัลของโรงเรียนหนูรู้สึกว่า first impression ของเราคือสำคัญที่สุดคนส่วนใหญ่จะมองเราที่หน้าตาแล้วก็รูปร่างภายนอกก่อนมันก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะสังคมไทยมีค่านิยมแบบนี้ในห้องก็คือบูลลี่กันบ่อยมากค่ะเพราะว่าด้วยความที่สังคมไทยมันเป็นแบบนี้แล้วก็ ไม่ได้มีใครมาปลูกฝังว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าควรเป็นห่วงเรื่องสุขภาพจิตมากกว่าของนักเรียนนะครับ
รู้สึกว่าถ้าเราจะทำอะไรได้ดีอะค่ะมันต้องเริ่มจากอารมณ์ของเราด้วยส่วนนี้ค่ะมันส่งผลต่อการศึกษาไทยมากๆเลยค่ะอย่างคนที่หนูรู้จักก็มีความเครียดต้องเข้ารักษาเพราะว่าเหตุผลจากปัญหาการศึกษาไทยเนี่ยแหละค่ะรักษาก็ด้านจิตเวชค่ะเพราะว่ามีความเครียดแล้วก็กังวลตอนนี้ก็ต้องทานยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมคิดว่าคนที่อาจจะเกิดปัญหาใหญ่ๆหรือว่าอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหนึ่งปัจจัยก็อาจจะเกี่ยวกับการเข้าสังคมด้วยทั้งการจี้จุดทางการบูลลี่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นครับในหลักสูตรของม.3 หรือว่าหลักสูตรการศึกษาไทยยังไม่มีหลักสูตรเกี่ยวกับสุขภาพจิตของนักเรียนผมคิดว่ากระทรวงศึกษาควรพิจารณาแล้วก็อาจจะต้องใส่วิชานี้เข้าไปเหมือนประเทศอื่นๆที่เขามีในส่วนของเรื่องตรงนี้ครับ
สืบเนื่องจากที่หนูเจอเหตุการณ์แบบนั้นในโรงเรียนนะคะแล้วหนูคิดว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยนอกจากปัญหาพวกการบูลลี่ในโรงเรียนการกลั่นแกล้งในโรงเรียนก็ยังมีทั้งทางด้านครอบครัวด้านอื่นๆอีกหรือว่าอาจจะเป็นด้านแฟนคนรักอะไรอย่างนี้ก็มีใช่ไหมล่ะคะหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าหนูได้เป็นครูแนะแนวที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องจิตวิทยาเนี่ยก็สามารถชักจูงหรือว่าอย่างน้อยก็คอยรับฟังเป็นแนวทางให้นักเรียนของหนูได้ค่ะ
ไม่หนูคิดว่าไม่มันอยู่ที่การจัดการเรียนการสอนของครูเขามากกว่าครูเขาสอนแบบไหนก็จะสอนแบบนั้นแหละ
แต่โรงเรียนส่วนใหญ่ไม่ตระหนักด้วยซ้ำว่าตัวเองมีปัญหาหรือพยายามไม่บอกตัวเองว่าตัวเองมีปัญหา
เพื่อไปอบรมหรือว่าไปเห็นผลที่คนอื่นมองเปิดโลกหาแรงบันดาลใจพอได้แรงบันดาลใจก็จะมีพลังกล้าที่จะเปลี่ยนมีจุดยืนเป็นของตัวเอง
การเปลี่ยนสำคัญที่สุดต้องเริ่มจากตัวผู้นำก่อนถ้าผอ.สั่งให้ครูเปลี่ยนแต่ตัวผอ.ไม่เปลี่ยนก็ไม่เกิดประโยชน์
ครูไทยที่ไม่เปลี่ยนเพราะว่าหนึ่งเขากลัวแปลกแปลกกว่าคนอื่นสองกลัวคนอื่นไม่ยอมรับ
มีคนเคยบอกว่าเป็นหมอเนี่ยรักษาชีวิตคนแค่ชีวิตคนเดียวเนาะแต่เป็นครูเนี่ยมันคือการสร้างรากฐานให้กับชีวิตคนหลายๆคนไปตลอดชั่วทั้งชีวิตเองครับ